หลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธามากรูปหนึ่งของเมืองกรุงเก่า วัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่ลือเรื่องในด้านพุทธคุณเป็นเลิศเป็นที่ปรากฏ และได้รับความนิยมสะสมอย่างกว้างขวางจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ หลวงพ่อปานมีหัวใจสำคัญอยู่ที่ผงวิเศษสามสุตรที่บรรจุในองค์พระ คือผงวิเศษหัวใจ สัตว์ผงวิเศษจากยันเกราะเพชร และผงวิเศษ5ประการอันประกอบด้วย ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห และผงพระพุทธคุณทำให้มีพุทธคุณอเนกอนันต์ใช้งานสารพัดอย่างเป็นเลิศ เรียกว่าเป็นกฤตยาคมแฝกที่พระพี่อื่นๆไม่มี หลวงพ่อปานเป็นพระเนื้อดินเผา ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเจียนมุมทั้งสี่ด้าน เนื้อดินเป็นดินขุยปูและดินนวลตามทุ่งนา มีความละเอียดปานกลางจึงมีเม็ดทรายเล็กๆปรากฏทั่วองค์พระ